กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านาอาลูกหลานเลนโลและมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับจุ๊บแจงอีกครั้งแล้วหลังจากที่ไม่ได้ยินเสียงกันมานานนานคิดถึงเขาใช่ปะอีครั้งนี้นะคะจุ๊บแจงก็ยังคงนำข้อมูลดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกมกระดานสุดฮิตติดลมบนในขณะนี้
เริ่มเกม
อย่าง line Let's Get Rich นั่นเองค่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ต้องเห็นแต่คนทอยเต๋าแล้วก็สร้างแลนด์มาร์กกันเต็มไปหมดเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
หลังจากที่ได้มีการอัปเดต patch ใหม่กันไป ก็ได้มีการเพิ่มตัวละครคลาส A บวกที่เหนือกว่าตัวละครแบบเดิม เชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็กำลังมีคำถามแล้วก็กำลังสงสัยกันใช่ไหม
Double สิบสอง
ว่าถ้าอัปเกรดตัวละครระดับ A บวกเนี่ยให้เต็ม max level ยี่สิบห้า
เสี่ยงดวง
ค่า status จะเป็นยังไง ครั้งนี้นะคะ จุ๊บแจงก็จะเอาค่า status ของตัวละครระดับ A บวกทั้ง
เจ็ด
เจ็ด ตัว ที่อัปเกรดเต็มเลเวลยี่สิบห้ามาบอกกันค่ะ โดยระดับ A บวกเนี่ยตอนนี้จะมีทั้งหมด
ตาฉันแล้ว
เจ็ด ตัวด้วยกัน อย่างที่จุ๊บแจงบอกไปนั่นก็คือ ริชาร์ด วู อาร่า เอเรียน จัสติน ซานติโน วิทนีย์ และอีกตัวหนึ่งที่เชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องการมันมากที่สุดก็คือเจ้าเป็ดน้อยเซลลี่นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจุ๊บแจงจะลองตีบวกให้เพื่อนๆได้ดูกันสักสองตัวแล้วกันเนาะ คือจะบอกว่าที่เอามาบวกให้ได้ดูทุกตัวไม่ได้นี่ก็เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เงินในการตีบวกเนี่ยเยอะมากทีเดียว เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ตัวแรกที่จะเอามาลองบวกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็คือเอเลี่ยน เอ เอเลี่ยนนี่อะไรวะ สัตว์ประหลาดจากต่างดาวเหรอ ไม่ใช่ถุย เอเลี่ยนนะคะ ก็เป็นสาวถือป้ายบนเวทีที่ผู้ชายทั่วโลกเนี่ยต่างก็หลงรักเธอ โดยเอเลี่ยนน่ะจะเน้นไปที่โอกาสทอง คือถ้าสมมติว่าเราทอยตกช่องเลือกการ์ด เราจะมีโอกาสได้รับการ์ดทองที่สูงมาก สำหรับระดับ A บวกเนี่ย เมื่ออัปเกรดเต็มจะมี status การออกจากเกาะเป็น สามสิบเอ็ด ชนะเกมโบนัส ห้าสิบ ค่าใช้จ่ายถูกลง ยี่สิบแปด โอกาสทอง เจ็ดสิบสี่ ค่าก่อสร้างถูก เจ็ดสิบสาม การควบคุมลูกเต๋า สี่สิบเจ็ด และส่วนลดการซื้อต่อคือ สามสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ คิดว่าถ้าใครได้ตัวนี้แล้วเอามาบวกให้เต็ม max เนี่ย เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบไปลงตรงช่องการ์ดบ่อยๆนะ เห็นไหม กว่าจะได้แต่ละตัว โอ้โห ไม่รู้ว่าพี่ต้องหมดแบบค่าการ์ดไปเนี่ยเท่าไหร่ คือจะบอกว่าการอัปเกรดให้มันได้เต็มเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆเลยอะคือเหนื่อยอะ สำหรับตัวต่อมานะคะ ที่จะเอามาลองบวกให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอ้ เสียตังค์อีกแล้วใช่ไหม นั่นก็คือริชาร์ดวูนั่นเอง ริชาร์ดวูนะคะ ก็เป็นนักเสี่ยงโชคระดับตำนาน สำหรับตัวเขาเนี่ยจะเน้นไปที่คุ้มลูกเต๋าและเกมโบนัส เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองขอใช้สมาธิในการบวกแป๊บหนึ่ง คือตื่นเต้นนะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะต้องหมดตังค์ไปเท่าไหร่ น่ะ ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะ สำหรับริชาร์ดวูระดับ A บวกที่อัปเกรดเต็มเต็ม max เวลยี่สิบห้าเลย status ของเขานี่ก็คือการออกจากเกาะจะเป็น ยี่สิบสอง ชนะเกมโบนัส ห้าสิบเจ็ด ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบเอ็ด โอกาสทอง ห้าสิบสาม ค่าก่อสร้างถูก สี่สิบเจ็ด การคุมลูกเต๋า หกสิบ และส่วนลดการซื้อต่อ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ สำหรับตัวอื่นเนี่ยจุ๊บแจงขอไม่บวกต่อแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหมดกระเป๋าอะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ตัวนั้นนะคะก็คืออาร่า อาร่าเนี่ยก็จะเป็นสาวน้อยนักแทง แทงอะไร ไม่ใช่ นักเล่นบิลเลียด เน้นการคุมเต่าและโอกาสทอง สำหรับอาร่าระดับ A บวกนะคะ เมื่ออัพเต็มจะมี status การออกจากเกาะเป็น ยี่สิบห้า ชนะเกมโบนัส สามสิบห้า ค่าใช้จ่ายถูกลง ห้าสิบ โอกาสทอง หกสิบ ค่าก่อสร้างถูก สามสิบแปด การคุมลูกเต๋า ห้าสิบเจ็ด และส่วนลดการซื้อ สี่สิบสี่ สำหรับจัสตินนะคะ หนุ่มน้อยดีเจที่เน้นความสมดุล แต่จะโดดเด่นไปที่การคุมเต๋าระดับ A บวกเมื่ออัปเกรดเต็มจะมี status การออกจากเกาะ สามสิบเอ็ด ชนะเกมโบนัส ห้าสิบ ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบสี่ โอกาสทอง สี่สิบ ค่าก่อสร้างถูก ห้าสิบสาม การควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบหก และส่วนลดการซื้อต่อ สี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ และพ่อหนุ่มร่างใหญ่พุงพุยซานติโน่หนุ่มใหญ่ใจยุติธรรม เน้นชนะเกมโบนัส แถมมีการควบคุมเต่าด้วยล่ะค่ะ หากอัปเกรดระดับ A บวกจนเต็มจะมี status การออกจากเกาะเป็น ยี่สิบห้า ชนะเกมโบนัส เจ็ดสิบเอ็ด ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบสี่ โอกาสทอง สี่สิบสาม ค่าก่อสร้างถูก หกสิบสอง การคุมลูกเต๋า สี่สิบสาม และส่วนลดการซื้อต่อเป็น สามสิบเอ็ด จะบอกว่ามานั่งพูดตัวเลขอย่างนี้นี่แบบน้ำลายเป็นฟองเลย <laughs> ฝอยอะ เอาล่ะ ตัวต่อมานะคะ สาวปาร์ตี้วิทนีย์สเปียร์ กรรมไม่ใช่ นั่นบริตนีย์ สาวนักปาร์ตี้คนนี้จะเน้นไป ที่การปลูกสิ่งก่อสร้างได้ถูกลง แถมยังได้ส่วนลดเพื่อซื้อต่ออีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับวิทนีย์ของเรานะคะ ระดับ A บวกเมื่ออัปเกรดเต็มจะได้ค่า status การออกจากเกาะ สามสิบสี่ ชนะเกมโบนัส สามสิบเอ็ด ค่าใช้จ่ายถูกลง สี่สิบเก้า โอกาสทอง สี่สิบ ค่าก่อสร้างถูกลง ห้าสิบเก้า การควบคุมเต่า ยี่สิบแปด และส่วนลดการซื้อต่อคือ หกสิบแปด เฮ้ ตัวต่อมาเรารอมันนานแล้วอะจะบอกตัวนี้ความจริงแล้วก็แบบ มันมันได้ค่อนข้างยากมากเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรที่มันอยากได้นี่มันก็ไม่ได้อะเข้าใจ ตัวละครสุดน่ารักนะคะที่จูแจนเชื่อว่ามีผู้เล่นหลายๆคนหมายปองนั่นก็คือเจ้าเป็ดน้อยแซลลี่นั่นเอง เขาเน้นไปที่โอกาสชนะเกมโบนัสและมีค่าก่อสร้างที่ถูก หากอัปเกรดแซลลี่ระดับ A บวกจนเต็มเลเวลยี่สิบห้าแล้ว จะมีค่า status ออกจากเกาะเป็น สามสิบสอง ชนะเกมโบนัส ห้าสิบหก ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบสี่ โอกาสทอง สามสิบเก้า ค่าก่อสร้างถูก ห้าสิบเอ็ด การควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบสอง และส่วนลดการซื้อขาย ก็เป็น สี่สิบสอง นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่า แต่ละตัวเนี่ย พวกค่า status ต่างๆอ่ะของเขาก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป แต่มีความรู้สึกว่าของแซลลี่เนี่ยยังยังจะสู้ของพวกนั้นไม่ได้ แต่ว่าเพราะว่าความความน่ารักของมันทำให้ผู้หญิงหลายคนนี่แบบ ต้องเปิดมันให้ได้อ่ะ เชื่อว่าหลายคนก็ก็คงเสียไปเยอะแล้วใช่ไหม นับว่าแต่ละตัวก็มีค่า status ไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีการ์ดระดับ A บวกก็ต้องรีบหามาใช้แล้วนะ ส่วนใครที่มีการ์ดระดับ A บวกที่พอใจแล้ว อย่ารอช้า ไม่ต้องแบบถืออยู่แล้วโหมือสั่นไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ไม่ต้อง อัปเกรดให้เต็ม max ไปเลยค่ะ อ๋อ ลืมบอกไป ถ้าอัปเกรดเต็มตัวละครของเราจะมีเอฟเฟกต์แสงชเวิร์บชวาฟุ้งฟิงมุงมิงกุ้งกิ้งด้วย เท่อะขอบอก เออ อยากได้ ขอบอกว่าข้อมูลดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากรู้ลึก รู้จริง รู้แบบข้อมูลอัดแน่นเนี่ย ก็ไปที่เว็บนี้เลย line get rich dot os dot co dot th
เลือกเรียงได้เลย
เรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ให้เพื่อนๆหมดแล้ว และจะมีการอัปเดตเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วย และถ้าใครอยากดูสาระดีๆแบบนี้อีกก็อย่าลืม Online Station Channel กด subscribe กันให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฉันแล้ว เก้า ห้า
ถ้าอยากรู้ลึก รู้จริง รู้แบบข้อมูลอัดแน่นเนี่ย ก็ไปที่เว็บนี้เลย line get rich dot os dot co dot th.